สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Free Cash นะครับ เป็นแอปเงินสดฟรีนะครับ อ่ามาดูในส่วนของรายละเอียดของแอปนะครับ ก็เปิดให้เล่นเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมปี หกสี่ นะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดก็เมื่อวันที่ เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นแอปใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในรายละเอียดของแอปนะครับ อ่า แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจ่ายไหมนะ แต่ว่าเท่าที่ดูจากคอมเมนต์อะไรต่างๆในกลุ่มเนี่ย มันไม่จ่ายนะครับ ก็ยัง ยังไม่อยากให้โหลดเท่าไหร่นะสำหรับแอปนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะให้ดูโฆษณาเป็นหลักนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกดกัน เดี๋ยวผมล็อกอิน Facebook นะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งเล่นนะครับเนี่ย ก็เห็นกันเลยโอเค อ่ะ เรียบร้อยยังเนี่ย อ่ะ ดำเนินการนะครับ อ่ะ โอเค มันก็ อะไรเนี่ย รับ เข้าสู่ระบบก็จะรับนะครับ สิบห้า บาทใช่ไหม อันนี้ใส่รหัสจะได้ ยี่สิบ บาท อ่า เช็คอินได้เท่าไหร่ ได้ สามสิบ เหรียญ แล้วก็พลังงาน หนึ่งร้อย นะครับ พลังงาน หนึ่งร้อย นี่จะดูโฆษณาได้เรื่อยใช่ไหม เฮ้ย แต่ว่าล็อกอินได้ สี่สิบห้า เหรอ เดี๋ยวนะ อ่ะ กล่องตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย อ่ะ ค้างนะครับ เดี๋ยวผมกดกลับก่อน กดรับงาน อ๋อ กดรับงานก็คือกดดูวิดีโอนะครับ อ่า ตัวนี้หลักๆเลยคือมันให้ดูวิดีโอนะ <coughs> อ่ะ กดกากบาทตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ ไอ้ตัวข้างขึ้นข้างๆเนี่ย อ่า ขึ้นข้างๆตัวนี้มันเป็นตัวหลอกนะ ผมเจอหลอกหลายทีละ ส่วนใหญ่ทุกแอปอ่ะมันจะให้ดูโฆษณาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าดูเล่นแล้วจ่ายเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะ แต่ว่าอันเนี้ยเล่นแล้วน่าจะไม่จ่ายนะ อ่ะ ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ <coughs> อ่ะ ก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะ อ่ะ โอเค กดข้ามไป อันนี้ได้ สิบสอง เหรียญเหรอ โอเค แล้วตัวถอนอยู่ไหนเนี่ย มีอะไรเชิญผมประวัติ อันนี้ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่จ่ายนะสำหรับแอปนี้นะครับ เพราะว่าดูจากคนที่เล่นก่อนหน้าผมนะครับ ก็แนวโน้มไปทางที่ไม่น่าจะจ่าย ก็เลยไม่แนะนำนะครับ ถ้ามีคนถอนได้เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แล้วก็เข้ามาดูก่อน ในส่วนของการเชิญเพื่อนมีอะไรบ้างเนี่ย เชิญเพื่อน เราจะได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็พลังงาน สามพัน นะครับ อันนี้ถ้าเขาเช็คอินวันที่สองก็จะได้เพิ่มอีกนะ แล้วก็วันที่สามนะครับ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ถ้าเขาเช็คอินวันที่สองเราก็จะได้เพิ่มนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็วันที่สามก็จะได้เพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ ในส่วนของการถอน อ่ะ ถอนเงิน รู้สึกว่ามันจะให้กรอกบัตรประชาชนอะไรนี่แหละ นี่ มี Wallet อ่ะ เดี๋ยวลองคิดดูก่อน มีชื่อจริง มี True Money หมายเลขโทรศัพท์ อ่ะ แล้วก็ผูกบัตรประชาชนด้วยนะ ชื่อเต็ม แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลย ดูจากตรงนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่นะ คือบางทีก็ถ้าจะผูกลองผูกในส่วนของ True Money ก่อนนะครับ แต่บัตรประชาชนเนี่ย คือผมยังไม่อยากให้ผูกนะครับ มันอันตรายนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอน อย่างอื่นมันก็ให้ดูโฆษณาแหละ มีวงล้อ มีโหลดเกมมาเล่นนะครับ อืม ก็ไม่มีอย่างอื่นแล้ว มันก็ให้ดูโฆษณาอย่างเดียวนะครับ เล่นเกม ได้รับคะแนน อ่ะ เดี๋ยวผมดูการถอนอีกทีหนึ่ง ว่ามันยอดเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้สิบห้าบาท อืม มันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่พอ หรือว่าตัวนี้เหรอ ถอนขั้นต่ำสามร้อยต้องมีหยดน้ำด้วย ใช่ไหม ถอนขั้นต่ำสามร้อยนะครับ แล้วก็พลังงานเท่าไหร่ สอง สองแสนเลยเหรอ อันนี้ตัว เค ก็จะเป็น สองแสนสอง สองพันคะแนนนะครับ สองแสนสองพันพลังงานนะ หยดน้ำ อืม นี่ไอยอดมันต้องถอนตรงนี้ พลังงาน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอป Free Cash อ่า ก็ขอพูดอีกครั้งนะครับว่ามันคงไม่จ่ายหรอก สำหรับแอปนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไม่แนะนำแล้วผมก็จะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ